สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่สมาคมส่องพระแท้เมืองสยามนะครับ ผมอยู่กับน้องธเนศ ซึ่งน้องธเนศวันนี้ได้เอาพระของคุณพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จนะครับ แล้วก็พระที่เป็นของหลวงปู่ศุขนะครับกรอบรูปเก่าๆนะครับ แล้วก็มีพระเนื้อดินที่เก่ามากๆนะครับ เข้ามาอย่างสมาคม แต่วันนี้เราจะมาดูว่า พระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมกุใหม่นะครับ กับพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะ นำเข้ากล้องขยาย นะครับ แล้วคิดว่านะครับการที่มาดูด้วยกล้องขยายเนี่ย จะเห็นเนื้อหากับธรรมชาติ
อืม
มากกว่ากล้อง สิบเอ็กซ์ เยอะไหม
อ๋อปกติผมก็เริ่มต้นอ่ะผมลองด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ แต่ผมมองว่า สิบเอ็กซ์ มันดูแล้วไม่เห็นอะไรเนื้อหาพอดูว่าวัตถุดิบมีอะไรมั่งอะมองไม่เห็น ก็เลยเข้ากล้องพันหกร้อยเท่าเงี้ยมันก็จะเห็นชัดกว่าอะไรอย่างนี้
ครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าถ้าเราเข้ากล้องภาคขยาย กำลังสูงๆเพื่อขยายดูมวลสารนะครับ จะเห็นคราบกุนะครับของวัดบางขุนพรหมเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปดูกันครับ
อืม
ครับอันนี้เป็นพระองค์จริงนะครับ
แต่ใกล้เคียง
เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม
แกะมันแกะไม่ออก
กุใหม่นะครับ
มันผุข้างใน
พิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังมีตาวัดใหม่อมตะรสด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกุใหม่
ลวกตะขอมากกว่า
ครับเรามาดูนะครับ อ่าอันนี้เป็นด้านบนของพระนะครับ
ตัดก็ได้นะ
ด้านบนเป็น
อืม
น้ำตาลไม่ไหม้อย่างนี้นะครับ
ได้พี่
เป็น น้ำมันตังอิ้วนะครับ ที่อยู่ในกุ และเกิดการที่ จับกับเป็นก้อนนะครับเลยมีสีดำไหม้ด้วย นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ บางขุนพรหมก็ยังมีเม็ดมวลสารนะครับ อันนี้ก็กรวดเทานะฮะ อ่านี่ส่วนบนขององค์พระนะครับ เดี๋ยวเราจะดูส่วน พระพักกันนะครับ นะนี่คือพระพักนะครับ
แก้
เนี่ย
ไม่ได้สร้างแก้
เม็ดดำๆนะครับนะฮะเม็ดดำๆนะครับนี่ผงตะไบนะครับเห็นไหมครับมวลสารก็ไม่หนีไปกับ
แก้แต่เสริมอืม
วัดระฆังแต่ว่าเม็ดจะเล็กกว่านะครับ อันนี้ข้ามน้ำมันตังอิ้ว นะครับ นะอย่างเม็ดผงตะไบเหล็กไหลอย่างนี้นะครับ ที่เห็น อ่า ถ้าเราแม่เหล็กมาดูดนะครับ ต้องแม่เหล็กมีกำลังสูงๆนะครับ พระจะขยับเข้าหาแม่เหล็กนะครับ ถ้าเราเอาพระเนี่ย วางไว้แล้วแม่เหล็กไปดูดนะครับ จะมีการตอบสนองแม่เหล็กดูดติดเหมือนกันครับ กับพระวัดบางขุนพรหมนะครับ เรามาดูช็อตนี้กันนะครับ นะครับ เป็นคราบกุนะครับ ขาวๆ ที่ดันมาจากด้านในนะครับ หรือเราเรียกว่าฟองเต้าหู้นะครับ อ่านะครับ ส่วน สีน้ำตาลอย่างนี้เป็นของน้ำมันตักอิ้วนะครับ ที่เกาะกลุ่มกันมานะครับ ส่วน เขียวอ่อนนะครับ เป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับ ที่โดน มวลสารที่ปกคลุมนะครับ มีการ ทำให้ สีจะอ่อนลง จากเหลืองเข้มกลายเป็นเหลืองอ่อนนะครับ นะครับ สวยมากนะครับช็อตนี้นะครับ เรามาดูช็อตนี้กันนะครับ อย่างพระบางขุนพรหมนะครับ นะ ยังมีผงตะไบเหล็กไหลนะ มีความมันวาวอยู่นะครับ อย่างเงี้ย เม็ดเล็กมากนะครับ ไม่ทราบเห็นกันไหมครับ นี่ฮะ มีความฉ่ำมันวาวนะครับ คราบกุที่เกิดขึ้นในองค์พระ นะครับ มีการงอกคลุมอย่างสวยงามกันนะครับ ให้ดูกันนะครับ ส่วน สีน้ำตาลไม่ไหม้อย่างนี้นะครับ นะครับ นี่คราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับ ที่จับกันเป็นก้อน ครับเลยสีเข้มนะครับ น้ำตาล น้ำตาลเข้มนะครับ
เหมือนมันมีลายผ้า
เรามาดูช็อตนี้กันนะครับ ยังไงก็ต้องมียังมีกวดเทาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ กวดเทา ในเศษพระซุ้มกอที่มีคราบผุปกคลุมนะครับ เนี่ย อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ยังไงยังมีเม็ดมวลสาร เล็กๆนะครับ ที่เป็นมวลสารของวัดบางขุนพรหมกันนะครับ เองด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ จะมี สีออกม่วงๆนะครับ เป็นตราวัดใหม่อมตะรสนะครับ จะโดน ซึมลงไปในเนื้อนะครับ เพราะว่าสแตมป์ตรานะครับ ประทับตราลงไปในด้านหลังขององค์พระนะครับ ให้ดูกันนะครับว่า นะครับตาจะเป็นสีออกม่วง แดงๆนะครับ สีม่วงแดงนะครับ ซึมลงไปในเนื้อของพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะ นี่ตราที่ซึมลงไป กับด้านหลังเหมือนกันนะครับ
ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหม รับทรายกับตัวแบบ
ครับสรุปว่านะครับ เมื่อเรานำพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมนะครับกุใหม่นะครับที่ด้านหลังสแตมป์ตราวัดใหม่อมตะรสนะครับหมึกด้านหลังจะสีออกแดงม่วงๆซึมลงไปในเนื้อมวลสารที่เกิดจากบางขุนพรหมนะครับ อองค์นี้เป็นมีการดันออกมาจากเนื้อให้เห็นนะครับเหมือนฟองเต้าหู้คาบกุที่สวยงามมากนะครับพร้อมผสมน้ำมันบางอิวมีความกลมกลืนกันนะครับมีเม็ดมวลสารที่เกิดขึ้นเช่นขวดเทาก็ยังมีนะครับไม่ว่าจะเป็น เศษพระซุ้มกอก็ยังเห็นอยู่แต่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับที่มีคราบกุปกคลุมอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับมีพระสวยๆนะครับเข้ามายังสมาคม อองค์ที่ดูแล้วนะครับมีความสวยงามนะครับผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆกันนะครับ น้องธเนศคิดว่ายังไงบ้างนะครับ
อ๋อผมก็เอามาหลายองค์เอามาน่าจะเป็นหลายสิบองค์มันก็จะมีแค่บางองค์ที่แบบว่าสวยจริงแล้วก็พี่เขาเอามาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าครับ
มันไม่ใช่ว่าสวยทุกองค์นะ
<laughs> องค์นี้ถือว่าอ่าเป็นพระสวยที่หายากนะครับ
<laughs> อย่างผมเป็นพวกมือใหม่อย่างเงี้ย ผมก็จะดูว่าอันเนี้ยไม่สวยคราบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยดูรกดูอะไรเงี้ยแต่พอพี่เขามาบอกอ๋อ การที่ดูพระไม่ใช่ว่าคุณดูคราบกรุแล้วคุณต้องดู พิมพ์ข้างหลังหลังคาบกรุนั้นว่ามันสวยจริงหรือเปล่าจริงๆกรุมีเออคราบกรุมีเยอะมันปกป้อง สิ่งที่มันสวยงามอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ ธรรมชาติความเก่านะครับ เมื่อเราเข้าไปเห็น นะครับมีความหนุกนุ่มสู้ตา การเกิดขึ้นของมวลสารที่อยู่กันนานๆนะครับอยู่ในกุ นะครับจะดันคราบกุขึ้นมา ให้เราเห็นว่ามีความหนึบนุ่มสวยงามจริง นะครับแล้วพบกันในคลิปดีๆอย่างนี้กันอีกนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่กันนะครับสวัสดีครับ